สวัสดีครับ
สวัสดีครับ2องศาทำมาหากินวันนี้ครับอยู่กับผมเฟรมธนาคารธนาเกียรติพินโยครับ
และผมเต้สุบจนกลิ่นสุวรรณฮะอย่างที่เกริ่นกันไว้นะครับเมื่อตอนเช้าที่ผ่านมาน้องเฟรมครับ8จังหวัดริมแม่น้ำโขงฮะตื่นมาดูตี
ครับ
4ตกใจฮะ
แม่น้ำลด
ลดลงไปเฉยเลยนะฮะซึ่งสืบไปสืบมาเนี่ยน่าจะเป็นอิทธิพลจากการที่ประเทศจีนเนี่ยมีการบริหารจัดการน้ำในเขื่อนที่อยู่ทางตอนเหนือของแม่น้ำโขงครับคุณผู้ชมครับไปดูรายละเอียดของข่าวกันนะฮะ
ครับ
นี่เลยครับ อันนี้เป็นภาพกราฟิกนะฮะที่แสดงระดับน้ำในแม่น้ำโขงจาก Facebook Page แม่โขง Dam Monitor นะครับซึ่งระบุว่าเมื่อช่วงตี 4 นาฬิกาขออภัยตี 4ของวันนี้ฮะระดับน้ำในแม่น้ำโขงที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายฮะลดลงมาถึง 1.3 เมตร ซึ่งเป็นการลดลงมากกว่าที่เคยเตือนก่อนหน้านี้ครับโดยมีสาเหตุหลักมาจากการควบคุมเข้มจากการปล่อยน้ำของเขื่อนจิ้งหงที่กั้นแม่น้ำโขงทางตอนบนของประเทศจีนนั่นเองครับ ข้อมูลนี้ก็สอดคล้องกับที่กองอำนวยการน้ำแห่งชาติหรือว่ากอนช.นะครับออกประกาศแจ้งเตือนระดับน้ำในแม่น้ำโขงลดลงอย่างฉับพลันก่อนหน้านี้หลังติดตามสถานการณ์น้ำในแม่น้ำโขงและพบว่าระดับน้ำในสถานี จิ้งหงลดลงอย่างฉับพลันนะครับเนื่องจากมีการปรับลดการระบายน้ำจากเขื่อนจิ้งหงสาธารณรัฐประชาชนจีนในระหว่างวันที่ 28-29 พฤษภาคมที่ผ่านมาจากเดิม 2,525 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเหลือแค่ 1,854 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับก็เรียกว่าลดลงไป 671 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเลยทีเดียวครับ
ครับ
จากปัญหาที่เกิดขึ้นก็คาดการณ์ว่าประชาชนริมแม่น้ำโขงช่วงเหนือเขตเขื่อนไซยบุรีสปป.ลาวนะครับบริเวณสถานีเชียงแสนอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายจะได้รับผลกระทบจากระดับน้ำที่ลดลง 80 ถึง 100 เซนติเมตรนะครับตั้งแต่วันนี้ยาวไปจนถึงวันที่ 2 มิถุนายนเลยทีเดียวครับ ส่วนประชาชนท้ายเขื่อนไซยบุรีสปป.ลาวนะครับแล้วก็บริเวณอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีระดับน้ำก็มีแนวโน้มจะลดลงนะครับโดยขึ้นอยู่กับ การบริหารจัดการน้ำของเขื่อนไซยบุรีขออนุญาตแจ้งเตือนให้ประชาชนที่สัญจรและประกอบกิจกรรมในบริเวณแม่น้ำโขงนะครับรวมถึงผู้ที่อาศัยอยู่บริเวณ 8 จังหวัดริมแม่น้ำโขงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับและก็เตรียมการเฝ้าระวังผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำในแม่น้ำโขงอย่างฉับพลัน
ครับนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยทางจีนเขาจะปล่อยมาเพิ่มอีกหรือเปล่าเพราะว่า
โอ้ งานนี้ต้องร้องไอ้ยาอย่างนี้เลยตกใจ
<laughs> ครับ ตกใจเลยนะ
โอ้
ว่าจริงๆก่อนหน้านี้นะครับระดับน้ำมันเยอะขึ้นแล้วเพราะว่าอิทธิพลของพายุยาอาสนะครับไซโคลนยาอาสที่เกิดขึ้นที่บริเวณอ่าวเบงกอลแล้วก็ขึ้นประเทศอินเดียนะครับทำให้หลายพื้นที่เนี่ยมีน้ำเยอะขึ้นประเทศไทยฝนก็เยอะขึ้น
มีไซโคลน ครึ่งหลังล่ะ
แต่ว่าอย่างที่บอกนี่แหละครับเราต้องรอดูว่าปีนี้สถานการณ์น้ำจะเป็นอย่างไรบ้างครับเราจะมาพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์สิตางพิไลล่าครับอาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมทรัพยากรน้ำคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ถามเมื่อกี้ก่อนเลยน้ำโขง
ค่ะ ค่ะ
แบบนี้น่าเป็นห่วงไหมครับหรือว่ามีปีไหนเหตุการณ์ไหนเคยเป็นลักษณะแบบนี้บ้างไหมครับ
คือตั้งแต่ที่จีนสร้างเขื่อนมากมายแล้วก็ในลาวก็มีเขื่อนอีกมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยจริงๆสถานการณ์นี้เนี่ยเป็นสถานการณ์ที่นักวิชาการคาดการณ์ว่าน่าจะเกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะคะ
ครับ
อืม
อืม
และอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยก็ไม่ได้เป็นครั้งแรกของปีนี้เมื่อต้นปีก็เคยมีเหตุการณ์ที่ท้ายน้ำเนี่ยลดอย่างรวดเร็วเป็นเมตรอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันเพราะฉะนั้น
อืม
จริงๆสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องทำยังไงที่จะอยู่ให้ได้ที่
ครับ
ครับ
จะตั้งรับให้ได้คือเราจะไปบังคับจีนให้ปล่อยอะไรเงี้ยมันก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะว่าที่สทนช.หรือว่าสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเคยทำก็คือขอความร่วมมือ
ครับ
อืม
ขอความเมตตาพูดง่ายๆว่าเขาอยู่ต้นน้ำเราอยู่
ขอความเมตตาเลยนะ
อืม
ท้ายน้ำเราทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ครับ
ก็ สิ่งที่คนที่อาศัยอยู่แล้วก็ทำมาหากินก็คือต้องปรับตัวให้อยู่ให้ได้
อืม
ครับอืม
ครับ อ่ะอันนั้นคือ8จังหวัดริมแม่น้ำโขงทีนี้ขอขยับมาที่ส่วนอื่นๆของประเทศไทยบ้างดีกว่า
ค่ะ
ครับ
อาจารย์เมื่อกี้เราเกริ่นไว้เรื่องของเขื่อนและอ่างเก็บน้ำใช่ไหมอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ตัวเลขล่าสุดเป็นไงฮะ
จริงๆสถานการณ์ปีนี้ถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยถือว่าดีกว่านะคะนั่นแปลว่าแล้งของปีหน้าเนี่ยอาจจะไม่น่าห่วงมากเท่าปีนี้เพราะว่าเรา
ฮะ อืม
อืม
จะดูกันเมื่อเริ่ม1พฤศจิกายนเนี่ยเราจะดูไปถึงแล้งถัดไปแล้วเราจะไม่ดูแค่ฝนปีนี้
ครับ
คือตอนนี้หน้าฝนเราก็ยังสบายใจว่ามีฝนไม่น่า
ครับ
อืม
จะเป็นอะไรไม่น่าจะกระทบกับการทำนามากแต่ปกติเราจะดูไปถึงแล้งของปีหน้าซึ่ง
ครับ
ถ้าดูปริมาณน้ำในอ่างตอนนี้เนี่ยอย่างทางภาคเหนือภาคตะวันตกซึ่งจะเห็นว่าไอ้กลมๆเล็กๆเนี่ยมันมีสีเหลืองนะคะ
12% 15% เนี่ยอาจารย์
สีเหลืองก็คือเป็นอยู่ในเกณฑ์น้ำน้อยนะคะภาค
ครับ
ครับ
ตะวันตกก็น้ำน้อยภาคใต้เนี่ยน้ำมากตะวันออกเฉียงเหนือน้ำมากภาคกลางเนี่ยก็ยังน้ำน้อยขอสไลด์ถัดไปค่ะ ซึ่งถ้าดูตาม ตัวเลขนะคะ
ครับ
เขื่อนที่น่าเป็นห่วงก็คือภูมิพลแม่กวงสิริกิติ์อันนี้ภาคเหนือซึ่งกระทบกับลุ่มเจ้าพระยาใช่
เป็นเขื่อนขนาดใหญ่นะอาจารย์
ครับ
กระทบกับลุ่มเจ้าพระยาแน่นอนนะคะ
โอ้
ทางภาคตะวันตกเนี่ยวชิราลงกรณ์กับศรีนครินทร์เราอาจจะคิดว่ามันอาจจะไม่เกี่ยวกับคนภาคกลางหรือคนกรุงเทพมากแต่ไม่ใช่
ทำไมอาจารย์
เพราะว่าที่ผ่านๆมาเนี่ยเราใช้น้ำจากวชิราลงกรณ์กับศรีนครินทร์เนี่ยในการ เจือจางน้ำเค็มพูดง่ายๆ
อืม
อืม
ก็คือน้ำเจ้าพระยาเค็ม
ผลักดันน้ำเค็มด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ผลักดันน้ำเค็ม
ซึ่งอันนี้ส่งผลถึงการผลิตน้ำประปานะอาจารย์
แน่นอนค่ะเพราะว่าเจ้าพระยาเนี่ยน้ำน้อยน้ำในเขื่อนน้อยเราก็ต้องไปเอาน้ำจากวชิราลงกรณ์กับศรีนครินทร์ภาคตะวันตกเนี่ยมาช่วย
ว้าย ครับ ครับ อืม
แต่อย่างแล้งที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆภาคตะวันตกก็มีปัญหาเพราะว่าเขาน้ำในเขื่อนน้อย
อืม
ครับ
จริงๆปีที่ผ่านมาเนี่ยเขามีนโยบายว่าเขาจะไม่เอาน้ำมาช่วยผลักดันน้ำเค็มให้การประปานครหลวงแล้ว
อ้าว
แต่ว่าด้วยสถานการณ์มันไม่ช่วยก็ไม่ได้เพราะ
ครับ
ครับ
ฉะนั้นก็ต้องช่วยซึ่งก็ต้องจับตามองว่าแล้วปีหน้านี้เนี่ยจะต้องผ่านน้ำทางภาคตะวันตกเนี่ยมาช่วยการประปานครหลวงได้แค่ไหนยังไง
ครับ
อาจารย์ทีนี้
ทีนี้ทางฝั่งอีสานเนี่ยก็มีที่น่าเป็นห่วงก็คือสีแดงๆคือน้ำมากน้ำมากเนี่ย
นั่นไง ครับ
อืม
แน่นอนว่าเราเป็นห่วงอีสานใต้
ครับ
ครับ
ซึ่งถ้าหากว่ามีพายุหรือ depression มาเนี่ยการเฝ้าระวังภัยของภาคของอีสานใต้เนี่ยจะต้องเข้มข้นมากเพราะเราเป็นห่วงเรื่องน้ำท่วมของอีสานใต้อยู่ด้วยค่ะ
อืมอาจารย์
ครับนี่ สีแดงนี่ดูลางไม่ค่อยดีนะ
ครับ
พี่เฟรมนะ
สีแดงนี่เขียนว่าสูงกว่า URC
URC นี่คืออะไรอาจารย์อันนี้
ค่ะ ก็คือ upper rule curve ปกติเวลาที่เราบริหารจัดการเขื่อนเนี่ยมันจะมีเส้นบนกับเส้น
ครับ
ครับ
ล่างถ้าเกินเส้นบนไปเนี่ยต้องเฝ้าระวังคือน่ากลัวละ
อ
ฮะ
น่าเป็นห่วงเรื่องถ้าฝนตกมาซ้ำเนี่ยจะเกิดน้ำท่วม
ืม
ครับ
แต่ถ้าต่ำกว่าเส้นล่างอย่างภาคเหนือกับภาคตะวันตกเนี่ยเราก็จะเป็นห่วงว่าถ้าฝนตกน้อยจะทำให้เกิดความแห้งแล้งเกิดขึ้นน้ำขาดแคลนเกิดขึ้น
ครับ โอ
อื
ค่ะ คือ้เราจะบริหารจัดการให้มันอยู่ระหว่างเส้นบนกับเส้นล่างนี้
ม ครับซึ่งจริงๆในภาพนี้คือ6แห่งที่ต้องเฝ้าระวังทั่วประเทศถูกไหมครับก็คือภาคเหนือเนี่ยภูมิพล
ฮะ
ค่ะ
แม่กวงสิริกิติ์ตะวันตกก็มีวชิราลงกรณ์ศรีนครินทร์
35 อ่า
ค่ะ
ตรงนั้นเป็นภาคอีสานนะฮะลำตะคองหนองปลา
ครับ
ค่ะค่ะ
ไหลแล้วก็คลองยะศรี
สียัดค่ะสียัดอยู่ภาคตะวันออกค่ะ
คลองศรียัดโอเคครับ
อันนี้ก็จะไปกระทบกับทางการใช้น้ำภาคตะวันออกซึ่งภาคอุตสาหกรรมเขาก็ต้องจับตามองอยู่เหมือนกัน
ในภาคตะวันออก
นั่นไงโอเค
ค่ะ
ครับอืม
อ่ะเรื่องต่อไปเลยครับอาจารย์ครับ
ทีนี้อันนี้ก็คือตอนนี้เนี่ยมันเข้าสู่หน้าฝนแล้ว
ฮะ
ครับ
ทางภาครัฐเนี่ยเขาก็มีการคาดการณ์พื้นที่เสี่ยงภัยน้ำท่วมนะคะก็ มีการคาดการณ์ว่าตอนนี้มันเข้าหน้าฝนมาแต่ว่าน่าจะมีเรื่องของฝนทิ้งช่วงประมาณกรกฎาสิงหา
ครับ
ฝนทิ้งช่วงก็แปลว่าจะมีปัญหากับการเกษตร
อืม ครับ
แต่ว่าอันนี้ก็เรื่องหนึ่งแต่ว่าในส่วนของพื้นที่เสี่ยงภัยน้ำท่วมเนี่ยก็ตามนี้ที่มีการคาดการณ์ไว้เพราะฉะนั้นในระดับจังหวัดหรือในระดับท้องถิ่นเนี่ยก็ต้องมีการเฝ้าระวังโดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ที่มีการเตือนแต่เอาจริงตอนนี้เนี่ยตรงไหนก็ท่วมได้นะคะ
เพราะจริงๆตอนนี้ถ้าดูพฤษภาเนี่ยใต้อันนี้ใต้แน่นอนอยู่แล้วใต้
ใช่ค่ะ
ฮะ
เขาโดนค่อนข้างเกือบตลอด
ใช่ค่ะ
ใช่
แต่ว่าพอขยับไปช่วงกรกฎาสิงหากันยาเนี่ยจะเริ่มเป็นเหนือแล้วขยับมาทางอีสานมากขึ้น
ใช่ ค่ะ เดือนกันยาเนี่ยเป็นเดือนที่น่ากังวลเพราะว่าน้ำฝนจะเริ่มมาคือกรกฎาสิงหาเนี่ยเป็นช่วงฝนทิ้งช่วงแต่ยังภาคเหนือภาคอีสานนี่ก็ยังมีอยู่แต่ว่ากันยาเนี่ยเราจะเริ่มเป็นห่วงทางภาคกลางละ
ครับ
ครับ
คือมีโอกาสที่จะเกิดน้ำท่วมมากแต่ว่า
ครับ
ณเวลานี้เนี่ยต่อให้น้ำฝนอาจจะไม่หนักมากแต่ว่าก็ยังมีความเป็นห่วงในพื้นที่ที่มีความลาดชันสูงเรื่องของดินโคลนถล่มน้ำป่าไหลหลาก
อืม
ซึ่งก็ยังเกิดขึ้นได้อย่างต่อเนื่องเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่ก็เพิ่งเกิดขึ้นเหมือนกันนะคะ
อืม ครับ
ครับ
อาจารย์ทีนี้ถ้าเกิด cross check จากภาพก่อนหน้านี้สไลด์ก่อนหน้านี้ที่บอกว่าแถวเมืองกาญจน์แถวอะไรก็จะมีปัญหาเนี่ยอันนี้ดูแล้วทรงนี้ทั้งแถบซ้ายของประเทศไทยนี่ถ้าจะดูมันโล่งๆหมดเลยนะ
ค่ะ
ดูทางตะวันตกไม่ค่อยมีไม่ค่อยโดนฝนเลยอาจารย์
อืม ใช่
ก็เราก็เลยเป็นห่วง
ครับ
โอ้
เรื่องน้ำฝนที่เราจะได้เหมือนกันเมื่อกี้พูดไปถึงเรื่องน้ำท่วมนะคะเดี๋ยวจะขอมาที่เรื่องของ
ครับ
ความเป็นห่วงในเรื่องของน้ำเกษตรนิดนึง
ครับอาจารย์
อย่างที่บอกไปว่า เดือนประมาณกรกฎาคมสิงหาเนี่ยเราจะมีปัญหาในเรื่องของฝนทิ้งช่วงนะคะ
ครับอาจารย์
ถ้าดูเฉพาะน้ำในเขื่อนตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าภาคเหนือกับภาคกลางเนี่ยอาจจะมีปัญหาน้ำขาดแคลน
ครับ
ครับ
ทีนี้พอถึงช่วงหน้าฝนเนี่ยปกติเราจะบริหารจัดการเพื่อป้องกันน้ำท่วมนะคะ
อืม
ของภาคกลางลุ่มเจ้าพระยาเองเนี่ยเราใช้สิ่งที่เราเรียกว่าบางระกำและ12ทุ่งเพราะฉะนั้นบางระกำปกติเราจะใช้เป็นพื้นที่รับน้ำดองก่อนที่จะเข้าหน้าฝนก็ต้องมีการปลูกข้าวก่อนตอนนี้บางระกำเริ่มปลูกข้าวแล้วก็คือเราเริ่มมีการส่งน้ำจาก3เขื่อนเมื่อกี้ให้บางระกำละ
ครับ อืม ครับ
ครับ
แต่ปัญหาอยู่ที่ว่าในช่วงที่เข้าหน้าฝนไปแล้วเนี่ย12ลุ่มของเจ้าพระยาเนี่ยอาจจะมีน้ำไม่พอสำหรับการทำ
อ้าว
อืม
นาแม้จะเป็นหน้าฝนก็ตามซึ่งอันนี้เป็นมาตรการ
ครับ
คือภาครัฐต้องมีมาตรการให้ชัดเจน
ครับอาจารย์
ครับ
ว่าช่วงฝนทิ้งช่วงเนี่ยจะทำยังไงค่ะ
อืม
อืม
แล้วก็ อยากจะข้ามมาที่เรื่องของงบกลางนิดนึงเราก็ต้อง
ครับ
in trend นิดนึงใช่ไหมคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีเรื่องของงบประมาณจะเข้าสภาอันนี้เป็นงบกลางปี
ครับงบประมาณกำลังจะเข้าสภาครับ
63 นะคะซึ่งได้รับงบมาทั้งหมดเนี่ยประมาณ 20,000 ล้านบาทนะคะจะเห็นว่าปัญหาของการใช้งบกลางเนี่ยก็คือท้องถิ่นเนี่ยเมื่อได้รับงบไปแล้วเนี่ย
ครับ
เขาไม่สามารถที่จะผลักดันให้เกิดโครงการได้เท่างบที่เขาได้เพราะฉะนั้นมันก็จะมีเรื่องของโครงการที่ยกเลิกเนี่ยไม่ว่าจะเป็น
อืม
ของมกราเนี่ยยกเลิกไป31แห่งของมีนาเนี่ยยกเลิกไป300กว่าแห่งอะไรเงี้ยมันก็จะมีส่วนที่ยกเลิกไปเยอะมาก
ครับ
อืม
ข้ามมาดูสไลด์ถัดไปค่ะ
ครับ
สไลด์ถัดไปอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของงบกลางปี64ซึ่งก็มีหน่วยงานที่สามารถใช้งบไปเนี่ยไม่ใช่ทุกหน่วยงานก็มีประมาณแค่ 7-8 หน่วยงานที่ใช้งบไปเพราะฉะนั้นแปลว่าแม้เรามีงบแต่ว่าการขับเคลื่อนโครงการเนี่ยก็ยังมีปัญหา
อื
ครับ
ในส่วนของท้องถิ่นเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้งบเพื่อไปแก้ปัญหาของชุมชนได้อันนี้ก็ต้อง
ม ครับ
อ๋อ
มีการวิเคราะห์กันว่าจะทำยังไงที่จะช่วยท้องถิ่นให้ได้มากขึ้นค่ะ
ครับ
อืมอาจารย์แล้วถ้าอย่างนี้ถ้าเรามองเนี่ยด้วยงบประมาณที่เรามีอยู่คือปีนี้ถือว่าน้อยไหมครับปีที่แล้วเห็นอาจารย์มา20,000กว่าล้านตอนนี้เหลือ 5,000
นี่เหลือ 5,000
ต้องอย่างนี้ค่ะอันนี้เป็นงบกลางเฉพาะแก้แล้งหรือจะเป็นงบแก้ท่วมงบกลางแต่ปกติเราจะมีงบที่เราเรียกว่างบบูอีกก้อนหนึ่งที่กำลังจะเข้าของปี65นี้เนี่ยเป็นเราเรียกว่างบบูรณาการงานน้ำ
ครับ อืม
ซึ่งก็อย่างปีที่แล้วเนี่ยได้อยู่ที่ประมาณ 60,000 กว่าล้านบาท
อืม
ครับ
ซึ่งรวมๆกันแล้วเนี่ยไม่น้อยนะคะงบบูคือเป็นการผลักดันโครงการตามปกติตามแผนของหน่วยงาน
ครับ
ครับ
แต่ว่างบกลางเนี่ยจะใช้ในการแก้ปัญหาแล้งท่วมหรือว่าปัญหาที่เป็นปัญหาเฉพาะหน้าซึ่ง ในภาพรวมเนี่ยไม่น้อยแต่ว่าอยู่ที่ว่าการบริหารจัดการหรือว่าการใช้งบและการวัดประสิทธิภาพประสิทธิผลของงบเนี่ย
ครับ
ภาครัฐทำได้ดีแค่ไหน
อืม
ค่ะ
อืมครับ
เอาละฮะก็เรียกว่าหลายภาคส่วนนะอาจารย์นะทั้งภาครัฐเองรัฐบาลท้องถิ่นรวมถึงภาคประชาชนต้องมีส่วนร่วมมากๆเลย
ใช่ค่ะ
ครับถูกต้องเลยนะ
ใช่ค่ะ
โอเคสู้กันต่อไป
ครับนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับขอบคุณครับอาจารย์
ได้ขอบคุณมากอาจารย์ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดี
ขอบคุณครับ
ยินดีค่ะ
ครับผู้ช่วยศาสตราจารย์สิตางพิไลล่านะครับอาจารย์จากสาขา
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับภาควิชาวิศวกรรมทรัพยากรน้ำครับก็มาให้ข้อมูลซึ่ง ตอนนี้ก็น่าเป็นห่วงแต่ว่าถ้าจากการคาดการณ์พอดูแล้วเนี่ยอีสานห่วงท่วมด้วยซ้ำไม่ได้ห่วงแล้งสรุป
อืม อันนี้เรื่องจริงนะ
นะครับเราก็ต้องรอดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงครับคุณผู้ชมเรามาดูกันเรื่องต่อไปครับเรื่องของ
ไปข่าวต่างประเทศกัน
สภาพอากาศนะครับโลกร้อนกันบ้างนะครับด้านเลขาธิการสหประชาชาติเขามีการทวงเงินค่าสนับสนุนรายปี
อืม
ทวงเงินเลยนะครับจากประเทศที่พัฒนาแล้วเพื่อพันธกิจในการลดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้สัปดาห์ที่แล้วจำได้ว่าเงินเนี่ยน้อยนะครับเรื่องของการพัฒนาเงินไม่พอ
เงินไม่พอ ครับ
โดยนายอันโอันโตนิโอ กูตาเรสนะครับเลขาธิการ UN ร่วมพิธีเปิดการประชุม P4G หรือประชุมความร่วมมือการเติบโตสีเขียวและการบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนที่เกาหลีใต้เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ครับ
โดยเลขาธิการสหประชาชาติยืนยันว่า3ปัญหาใหญ่ของยุคสมัยนี้ปัญหาที่1โควิด -19 ครับ
แน่นอน
ปัญหาที่2การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ
ครับ
และปัญหาสุดท้ายคือการบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนเกิดขึ้นได้แน่นะครับ
SDG อืม
หากทุกคนเนี่ยทุกชาติต้องร่วมแรงร่วมใจกันแต่ถ้าไม่ร่วมแรงร่วมใจกัน2องศาไม่ไกลเกินเอื้อมนะครับ
อันนี้เรื่องจริง
โดยคุณกูตาเรสเนี่ยก็ถือโอกาสเอ่ยปากทวงเงินรายปี 100,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว 3.4 ล้านล้านบาทที่ประเทศพัฒนาแล้วบอกว่าจะร่วมกันลงขันเป็นค่าส่วนกลางในการสร้างปัจจัยพื้นฐานเพื่อรองรับการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโดยเฉพาะระบบเตือนภัยต่างๆโดยตัวเลขจากสหประชาชาติระบุว่า1ใน 3ของประชากรโลกไม่สามารถเข้าถึงการเตือนภัยเพื่อรับมือกับภัยพิบัติต่างๆซึ่งคนเหล่านี้ส่วนมากจะยากจนหรืออาศัยอยู่ในถิ่นทุรกันดารเลขาธิการ UN บอกว่าการลงทุนเพื่อส่งเสริมการปรับตัวและการรับมือกับสภาพอากาศเนี่ยถือเป็นสิ่งจำเป็นอย่างมากครับ
แน่นอน
โดยเฉพาะการชักชวนให้ประเทศที่กำลังพัฒนาหันมาใช้พลังงานสะอาดและเศรษฐกิจหมุนเวียนที่ยั่งยืนด้วยนะครับแล้วก็บอกว่าสาเหตุที่ต้องทวงเนี่ยเพราะตอนนี้เนี่ย ประเทศที่บอกว่าพัฒนาแล้วที่บอกจะจ่ายเงินเนี่ยไม่มีประเทศไหนจ่ายเลย
เขาว่าไง ไม่จ่าย
ไม่จ่ายเลยเลยต้องทวงไง
โอ้ ชักดาบกันหมดเลยตอนนี้แต่ว่านะสถานการณ์เศรษฐกิจโควิดเดี๋ยวอีกแป๊บนึงคงจ่ายแหละ
ครับ ครับผม
นะครับเรื่องพูดถึงเรื่องของพลังงานนะฮะที่เรียกว่าเป็นพลังงานสะอาดพลังงานหมุนเวียน รอบนี้ที่อังกฤษเขาเตรียมที่จะใช้พลังงานที่มันเหลือใช้ที่เขาทิ้งอยู่
ครับ อืม
นะซึ่งเกิดจากใต้ดินนะฮะจากท่อระบายน้ำจากโรงบำบัดต่างๆเนี่ยเอามาใช้ในการเข้าสู่ระบบฮีเตอร์ของอาคารต่างๆทั่วประเทศครับนี่โครงการนี้ระยะยาวคุณผู้ชมรัฐบาลท้องถิ่นของเมืองใหญ่ๆในอังกฤษตอนนี้กำลังวางแผนที่จะนำความร้อนที่เกิดจากโรงงานกำจัดสิ่งปฏิกูลครับส่งไปยังบ้านเรือนเพื่อสร้างความอบอุ่นในช่วงฤดูหนาวครับซึ่งงานนี้คริส สตาร์คที่ปรึกษาคณะกรรมการการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือ CCC ของอังกฤษครับบอกว่าภายในปี 2050 นะราวๆ 18% ของบ้านเรือนในอังกฤษเนี่ยจะได้รับความร้อนหรือความอบอุ่นเนี่ยจากพลังงานความร้อนก่อนหน้านี้ที่สูญเสียไปโดยเปล่าประโยชน์น้องเฟรม
ครับ
นอกจากโรงบำบัดสิ่งปฏิกูลแล้วเนี่ยเขาบอกความร้อนจากภาคอุตสาหกรรมและเตาเผาขยะเนี่ยกำลังจะกลายเป็นแหล่งความร้อนให้กับบ้านเรือนโรงพยาบาลโรงเรียนและสำนักงานต่างๆทั่วประเทศครับซึ่งการลงทุนในการผันความร้อนเพื่อใช้ในฤดูหนาวอย่างที่ว่าเนี่ยจะคุ้มค่าการลงทุนก็ต่อเมื่อเป็นพื้นที่ที่มีคนอาศัยกันอยู่เยอะๆทางด้านของไซมอน วูดวอร์ดจากสมาคมพลังงานท้องถิ่นอังกฤษหรือว่า UKDEA นะฮะบอกว่าความร้อนเหลือใช้ที่ทิ้งขว้างอยู่ในอังกฤษเนี่ยแต่ละวันเนี่ยมากมายมหาศาลแต่คำถามก็คือว่าและจะลำเลียงความร้อนดังกล่าวเนี่ยไปยังระบบฮีตเตอร์ของบ้านเรือนได้อย่างไรซึ่งตามแผนของ CCC นะฮะเขาบอกว่า ถ้าเริ่มปฏิบัติการนำความร้อนเหลือใช้ไปให้ความอุ่นกับประชาชนภายในปีนี้นะ คือเริ่มคิดระวางระบบปีนี้นะ
ครับ
ยาวไปฮะ
โอ้โห
2030 จะได้ผล ซึ่งต้องใช้เงินลงทุนเนี่ยนิดเดียวครับน้องเฟรมประมาณ 20,000 ครับ
20,000 บาท
20,000 ล้านปอนด์นะฮะ 800,000 ล้านบาท
<laughs>
แต่ในระยะยาวมันคุ้มไงใช่ป่ะ เพราะมันพลังงานมันเหลือเฟือตรงเนี้ยเหมือนเวลาเราเข้าไปในโรงงานไปอะไรแล้วมันอุ่นใช่ป่ะนั่นแหละก็ลำเลียงความร้อนเหล่านี้
ครับ ครับ เพราะประเทศเขาต้องใช้เยอะนะใช้แก๊สในการทำความอุ่นไม่น้อยทีเดียวนะครับ
มา ถูกต้อง ใช่ เพราะมันเป็นความอบอุ่นที่เหลือเฟือ อย่างคุณธีรเดชเนี่ยอยู่ตรงที่อยู่เนี่ยนะครับก็ทำเอาวันวิสาเนี่ยแบบมีความอุ่นเพราะได้นั่งกับผู้ชายอบอุ่นไง
ครับ แล้วก็อบอุ่นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งวันนี้เดี๋ยวนิดนึงครับทิ้งท้ายคือสภาพอากาศวันนี้ทั่วตลอดสัปดาห์นี้เนี่ยคาดว่าฝนจะน้อยลงเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็แต่ก็ยังต้องเตรียมร่มนะครับเผื่อบางที่แต่อย่างกรุงเทพเนี่ย10%ของพื้นที่เท่านั้นแต่อากาศจะร้อนขึ้นแน่นอนครับอบอุ่นอีกแน่นอนครับ
อืม ฮะ ครับ อืม ครับ
เห็นไหมฮะอบอุ่นแน่นอนนะทั้งสองท่านนะฮะ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ